สวัสดีครับพบกับแอดมินจากเพจหมาล่าเนื้อนะ ครับวันนี้แอดมีสินค้าในรูปแบบของหน้าไม้นะครับมานำเสนอนั่นคือ SS2 HERA นะครับ SS2 HERA นี่สวยงามมากนะครับตัววัสดุนะครับ ทำมาจากเหล็กกล้าไร้สนิมนะสแตนเลสอย่างดีนะครับตั้งแต่โครงนะครับโครงปีกด้านหน้าตัว body นะครับ มาถึงด้ามนะเป็นประกับไม้นะครับขัดขึ้นเงานะครับเคลือบอย่างดีจับถนัดมือนะครับ นิ่มๆไม่มีเสี้ยนนะฮะ อ่านี่ดูก่อนนะครับตัวรางนะครับรางส่งลูกเป็นอลูมิเนียมนะครับแนวโค้ง นะครับด้านบนนี่นะฮะ จุลูกกระสุนได้ยี่สิบห้านัดนะฮะสามารถขึ้นลำยิงต่อเนื่องได้สนุกๆเลยนะครับด้านหน้านะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ ช่องจ่ายนะครับจะเป็นแบบ อ่าแนว วงวงรีนะครับแนวนอนนะครับสามารถใส่ลูกดอกแบบเป็นหางแฉกแบบนี้ได้เนี่ยนะฮะ นี่นะครับ ปีกจ่ายแรงด้านหน้านะครับเหล็กแหนบสปริงสามชั้นหนาๆเลยแล้วก็อัปเกรดพิเศษนะครับลูกล้อ ส่งแรงนะครับเป็น roller ตัวใหญ่นะครับมีแบริ่งตรงนี้ยิงลื่นๆฮะส่งแรงได้สะใจแน่นอนนะครับและนี่คืออ่าทั้งหมดของเจ้า SS2 HERA ตัวนี้ครับผมเดี๋ยวไปชมการทดสอบกันครับ อ่ะมาครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการยิงและสาธิตการใช้งานเบื้องต้นกับเจ้า SS2 HERA ตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวแอดจะขอแนะนำวิธีการบรรจุลูกนะครับกับรางด้านบนนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ดึงขึ้นไปด้านบนนะครับ พอดึงปุ๊บจะมีช่องนะครับ เดี๋ยวลุงไปตรงช่องนี้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยนี่นะครับวิธีขึ้นลำนะครับ ให้นะครับนิ้วเกี่ยวสลิงมาอยู่กับตะขอเกี่ยวตรงนี้นะครับ จากนั้นขึ้นลำนะครับด้วยการหัก แบบนี้นะครับ ถ้าหักแล้วสลิงคล้องไปที่ชุดกลไกนะครับตัวกลไกด้านหลังจะคล้องนะครับสลิงอยู่อย่างนี้ หักตรงนี้คืนนะครับ เงยตัวหน้าไม้ขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็ดึงนะครับเพื่อให้ลูกจ่ายลงมาเนี่ยนะครับ อ่านี่นะครับ แบบนี้ ตัวนี้นะครับเป็นหน้าไม้ขนาดเล็กต้องเน้นย้ำกันว่าระยะยิงจะอยู่ที่ราวๆอ่าสิบถึงสิบห้าเมตรนะครับอ่าเปิด red dot นะครับ ชมกัน อ่านิดหนึ่งครับต้องแอบส่อง นะครับ นิ้วนะครับ เกี่ยวสลิงเข้ากับตัวคล้องนะครับ หักขึ้นลำ หักคืนนะครับ อย่าลืมนะครับ อ่า กดตรงนี้เพื่อจ่ายลูกลงมานะครับ อื้อหือ เรียบร้อยครับ เจ๋งมาก เอามาครับ ทดสอบ SS2 HERA กับการยิงลูกดอกตัวนี้นะครับ นิ้วเกี่ยวสลิงนะครับ เข้าตัวเหล็กนะครับ หักขึ้นลำ ค้างไว้ก่อนนะครับบรรจุลูกดอกเข้าตรงด้านหน้านะครับ อ่า โอ้โห กระจายเลย ไปไหนละ กระป๋องน้อย ทะลุนะครับเนี่ยครับ รูเข้านะครับ ฉีก นี่แบบนี้เลยนะครับ หน้าไม้นะครับ SS2 HERA นะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งนะ สนใจข้อความเข้ามาสอบถามได้ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ